ถ้าลอกได้ลอกก่อนนะพี่เดี๋ยวมันโดนแดดนานๆแล้วมันจะลอกยาก
ผมรู้อยู่มันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ เดี๋ยวมันจะลอกยาก
มันตากแดด10 กว่าวันนั่นน่ะลอกยากแล้ว
<laughs> เอาไม่อาจจะลอกยากแล้วพี่แต่ก็ลอกได้อยู่ช่วงนี้
อันนี้ ตามแม็กนั่นแหละ แต่มันติดกันนี่มันเขาเขียนเขาใส่
อืม อ๋อ โอ้สวยสวยสวยเลย สวยเลย อืม อ๋อฝั่งนี้ฉาบปูน
ครับอันนี้
ฝั่งนี้ฉาบปูนนะอันนี้ของเก่าใช่ไหมพี่หรือว่า
มันเป็น อันนี้ของเก่ามันเป็นรีสอร์ทสองห้องนี้
อ๋อเป็นรีสอร์ทอยู่แล้ว
ใส่หลังคาออกเอาหลังคาออก
อ๋อ
ทำเป็นสองชั้น
เอาหลังคาออกโอเค สวยเลย สวยเลย
โอ้ลกหน่อยหนึ่งเลยมันยังไม่ได้เก็บ
โอ้สวยเลยสวยเลย อ๋อ โอ้สวยเลย
ข้างบนจะทำเป็นร้านนวด
อืม นี่โทษนะครับ
เหยียบเลยเหยียบเลยไม่เป็นไร
เนี่ย อืมอ๋อล้อกันกับหลังคาเลยนะ
confirm ว่าแผ่นแข็งแรง
เหยียบมาเลยไม่เป็นไร เนี่ยหกแผ่นนี่แหละ
อ๋อจ้าพี่
แผงนี้เลยใช่ไหม
แผงนี้เลย อ๋อ โอ้สวยเลยเนาะพอขึ้นเป็นแผงนี้
ตัวนี้เขาจะทำเป็นตรงนวดเท้า
อ๋อ แหมวิวดีเลยนะพี่นะ
ข้างหน้านั่นแหละหน้าเขาวิว
<laughs> หันหน้าเข้าวิวเลยสวยเลย
ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนวดออย
อ๋อ อ๋อหลังคาก็แซนด์วิชเหมือนกัน
ติดตั้งไม่ยาก
เราต้องใช้หัวสักหน่อยนึง
อ๋อ
ต้องลองที่หนูบอกก็คือสักแผงแรกก่อนอะถึงจะรู้เทคนิคแล้ว
ครับ
ว่ายังไงอะไรยังไง
<laughs> อ๋อ อันนี้จัดหาในพื้นที่
ลบสักหน่อยนึงว่าจะเคลียร์ตอนเย็นนี่แหละ
<laughs> อ๋อ อ๋อนี่ไงวิธีพี่เข้าประตู ต้องกด
เรากำลังใส่อยู่พอดี
ช่างใช่กำลังใส่ PPA
ติดยากไหมคะช่าง
<laughs>
นี่คือมือใหม่ด้วยดิ เพิ่งมาฝึกงาน
อ๋อ ช่วยทำ โอ้แต่ก็ทั้งหมดเลยเนาะ
เด็กไปเงี้ยละเด็กไปเงี้ย
สวย
เป็นห้องน้ำ
อืมขอบคุณครับ ก็อาจจะตัดหลายรอบหน่อยนะพี่ <laughs> ก่อนจะเข้า
ธรรมดาชอบงานละเอียด
จะ
อันนี้ต้องเดินออกมา
เหลือแค่เก็บซิลิโคนอะไรพวกนี้
เดินมาให้ดูเก่า
อ๋อสวย
เนาะ
เดี๋ยวเขาพื้น
อืม
อ๋อเนี่ยยกเขิบขึ้นมาทำต่ำลง
เดินไป
ยังไม่มีไฟนะ
ถ่ายว่า
นี่ขออนุญาตพี่
มาชั่วโมงซ้อมกัน
เนี่ย อ๋อนี่ครับ อันนี้ทำ drop พื้นลงไปอันนี้ drop พื้นลงไปอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
อย่างเงี้ยน้ำไม่กระเด็นแน่นอน
อืม สบายเลยไงน้ำมันไม่ได้ขังแล้ว อ๋อ